ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ก็สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผม Torinota เทรนเนอร์ข้างทางที่พบได้บ่อยๆนะครับ ส่วนช่องแชททางขวามือ เพื่อนๆสามารถพิมพ์เข้ามาทักทายกันได้ครับผม แชทนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกม เพื่อนๆสามารถพูดคุยหรือระบายเรื่องราวสัพเพเหระ หรือสิ่งที่กำลังทุกข์ใจอยู่ก็ได้ ผมยินดีที่จะอ่านแล้วก็อยู่เคียงข้างเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมพร้อมๆกับการเล่น PVP ไปด้วย ถือว่าเป็นคลิปแนวตีไปบ่นไปแล้วกันนะครับ แก้เหงากันไป ซึ่งผมคงทำคลิปแนวนี้ไม่บ่อยหรอกนะครับ โดยก่อนที่จะไป PVP กัน ก่อนอื่นก็อีเวนต์สำคัญที่ใกล้เข้ามาแล้ว คือกิจกรรม Community Day ประจำเดือนเมษายน โดยในครั้งนี้จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน และเดี๋ยวนี้ขยับเวลามาเร็วขึ้น คือบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็น โปเกมอนใน Community Day นั้นก็คือนุยโคกุมะ ซึ่งถ้าหากวิวัฒนาการเป็นคิเทรุกุมะในเวลากิจกรรม จะได้ท่า Drain Punch ที่สำหรับการ PVP แล้วเมื่อใช้ไปจะทำให้ได้ buff เพิ่มพลังป้องกันหนึ่งระดับครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นท่าที่น่ากลัวเลยครับ ต้องรอดู status ของคิเทรุกุมะกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะถึกขนาดไหน และเข้ากับท่าโจมตีนี้หรือเปล่า นอกจากนั้นทาง Official ก็ได้จัดกิจกรรมตั้งจุดแจกของรางวัลด้วยครับ เป็นโปสเตอร์ส่วนพิกัดก็จะแปะให้ตามนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน บ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็น ออกมาเล่นกันเยอะๆนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Pokemon Go World Championship รอบคัดเลือกโซนประเทศไทยจะเปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ เพื่อนๆสาย PVP รอฟังกติกาก่อนอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะอาจจะมีเงื่อนไขต่างๆ ที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ อาจจะเป็นต้องมีแรงค์ในฤดูกาลก่อนหน้านั้นเป็นแรงค์ในระดับตำนาน หรืออาจจะมีอะไรก็ต้องรออ่านกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆที่สนใจเตรียมทีมไปก่อน คาดว่าคงใช้ทีมในระดับ Great League นะครับ ก็ประกาศที่จะแจ้งให้กับเพื่อนๆทราบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันด้วยคลิป PVP กันดีกว่า ซึ่งผมก็ต้องบอกกับเพื่อนๆตามตรงเลยนะครับว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่เก่งในด้าน PVP นะครับ ตามฉบับเทรนเนอร์ข้างทางที่มาทีไรก็โดนตบทุกที ผมเป็นพวกชอบลองโปเกมอนหลายๆตัวซะมากกว่า ลองตัวแปลกๆ หรือตัวที่กำลังเป็นที่นิยมใช้กันแล้วมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูนี่แหละครับ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปมาดูทีมของผมกันดีกว่านะครับ lead ตัวแรกผมใช้เป็นแม็กเกียวกาล่าโดยจะใช้ท่าเป็น Mud Shot ผาทลายกับแผ่นดินไหวครับ ตัว safe switch ผมใช้เป็นชาเลม ตอบโต้ Go Punch และ Psychokinesis ตัวซ้อนผมใช้เป็นฟูชิกิบานะ แส้เถาวัลย์ Hard Punch และก็ Sludge Bomb ครับ ในทีมนี้ตัว safe switch ชาเลมจริงๆ ถ้าเปลี่ยนจากท่า Go Punch เป็นท่าหมัดเยือกแข็ง น่าจะดีกว่า เพราะเวลาสวิตช์ไปเจอกับโปเกมอนประเภทบินอย่างพวกทิวทาริสหรือแอมูโดก็จะพอมีท่าโจมตีสวนกลับไปครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะจน ที เอ็ม เปลี่ยนท่าชาร์จเลยขอยังไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งทีมนี้เอาเข้าจริงแล้วแพ้หลายตัวเหมือนกันครับ เช่นเจอกับโอลอสผีต้นไม้ก็สู้ยาก เจอกับดีออกซิสก็สู้ยากเหมือนกัน เจอมาริลิที่มีท่าลำแสงเยือกแข็งก็น่าจะยาก หรือแม้แต่ไฟแอโร่ก็ดูเหมือนจะยากนะครับ พูดไปพูดมานี่ชักเริ่มไม่แน่ใจในทีมตัวเองแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็อย่าไปกลัวครับ ซีซั่นนี้มีถึง rank ยี่สิบ เล่นสนุกสนุกนะครับ โอเคมาลุยกันครับเกมแรก lead ตัวแรกของเขาเป็นแบ็กกี้นะครับ แล้วผมมือลั่นนะครับ สลับเอาชาเลมออกมา แล้วก็เจอสวนด้วยทิวทาริสแบบนี้ลำบากเลยครับ ชาเลมของผมไม่มีท่าหมัดเยือกแข็งด้วยทำให้โจมตีใส่ทิวทาริสได้ลำบากครับ ต่อจากนี้ก็จะสแปมท่า Go Punch ไปรัวๆเลยครับ ทีนี้เขาพลาดใช้โล่ไปนะครับ ในส่วนของทิวทาริสนั้นก็จะมีท่าอย่าง God Burst หรือว่าจะเป็น Moonfall หรืออาจจะเป็นคลื่นมังกรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันอยู่สามท่านี้ ทีนี้ก็ต้องใช้โล่ไปก่อนเพื่อทำการยื้อเวลาเผื่อว่าจะทัน airtime ในการสลับแม็กเกียวออกมาอีกทีนะครับ เขาพลาดใช้โล่ อันนี้ที่ผมบอกพลาดตอนแรกก็คือแม็กเกียวจริงๆแล้วถ้าเล่นดีๆมันชนะแบ็กกี้นะครับ ผมพลาดมือลั่นไปเปลี่ยนเอาชาเลมออกมาก่อน ก็ต้องหาทางแก้ไปนะครับ ก็อย่าไปกลัวครับแผ่นดินไหวเข้าไป อืม ได้อยู่นะครับ จังหวะนี้ผมใช้โล่ดีกว่า แล้วมาลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ว่าเขาจะใช้ตัวอะไร อืม เค โอ ไปแล้ว แล้วก็เป็นแม็กเกียวครับ แบบนี้ก็เจอท่าแผ่นดินไหวเข้าไป โอเค แล้วก็ส่งฟูชิกิบานะออกมาเก็บ Energy เพื่อที่จะใช้ท่าชาร์จใส่ทิวทาริสนะครับ เลือดขนาดนี้ Hard Punch ไปก็ เค โอ แล้วครับ ก็ จี จี ครับผม จบไปเกมแรก มาต่อกันอีกเกมนะครับ เกมสุดท้าย ส่งลีดตัวแรกมาเป็นเนียคิง ทีนี้ต้องระวังท่าอย่างอินไฟให้ดีนะครับ เราอาจจะต้องเสียโล่เพื่อที่จะต้องสู้กับเนียคิงครับผม แล้วทีนี้เขาสลับหนีเอานิวโรโทโนะออกมาครับ โอ้ แบบนี้เข้าทางครับ ส่งฟูชิกิบานะของเราไป นิวโรโทโนะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเจอท่าพายุหิมะครับ เพราะฉะนั้นใช้โล่ดีกว่านะครับ แล้วเร็วๆแบบนี้น่าจะเป็นท่าเวเทอร์บอล ครั้งนี้ผมจะไม่ใช้โล่ครับ แล้วก็ใช้ Hard Punch เค โอ ไปครับ แล้วเขาส่งเป็น Fire Arrow ออกมาครับ ผมก็จะปล่อยฟูชิกิบานะให้ เค โอ แล้วใช้แม็กเกียวมาเก็บงานนะ โดยผมจะไม่ใช้โล่ เพราะว่า Fire Arrow ยังไม่ได้ใช้ท่าในตัวชาร์จนะครับ ทำให้ยังมีพลังโจมตีที่ไม่เพียงพอต่อการ เค โอ แม็กเกียวของเราครับ ก็เจอผาทลายเข้าไปก็ เค โอ เลยครับทีเดียว เพราะว่าเป็นไฟกับบินครับ ตัวสุดท้ายเป็นเนียคิง ผมก็จะสลับเอาชาเลมออกมาครับ แล้วใช้ท่าโกพันเพื่อทำ damage อืม ไม่ท่า Infight ก็ท่าหลอกลวงครับ อ๋อ เป็นท่า Iron Head แสดงว่าที่เขาสวิตช์ตัวหนีเพราะเขาไม่มีท่า Infight นะครับ ในตอนลีดครั้งแรก อ่า ทีนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ก็ จี จี ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สนุกกันไหมครับ กับคลิปรูปแบบนี้ นานๆทีถึงจะได้มาทำแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนในทุกๆช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ